อาจารย์หนูงวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่นบน สอง แปด เลขชุดสามตัว เจ็ดสองศูนย์ ห้าสองหนึ่ง แปดสองสี่ เก้าสองหก หกสองเจ็ด สองแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง สามแปดสี่ ห้าแปดหก เลขชุดสองตัวบน สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก ล่างให้เด่นสามกับห้า เลขชุดสองตัวล่าง สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามแปด ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ในงวดวันที่สิบหกเมษายน เลขเด่นบน เก้า เข้าหลักสิบบน นิตยสารบังเอิญงวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่น หก แปด เลขชุดสองตัว หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก ในงวดวันที่สิบหกเมษายน เลขชุดสองตัว เจ็ดเก้า เข้าสองตัวล่าง นิตยสารเงินล้านงวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่น เจ็ด สาม ห้า เลขชุดสองตัว เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สามหก สามเก้า สามสี่ สามแปด ห้าหก ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าแปด ในงวดวันที่สิบหกเมษายน เลขเด่น เจ็ด เข้าหลักสิบล่าง